ไอ้โจ้วิ่ง
โจวิ่งออกมา
อย่าวิ่งเข้าใกล้อย่าวิ่งเข้าใกล้เนินอ่ะพี่พยายามอยู่เนินให้สูงที่สุดอ่ะ
ไอ้แทงเสื้อขาวไอ้แทงเสื้อขาว เนี่ยเสื้อขาวเสื้อขาวเลย
สามนาทีนะสามนาที
จ้องตาอยู่เอาเสื้อขาวก่อน
เอาเสื้อขาวก่อนเอาเสื้อขาวก่อน
หรือว่าเขารอนาทีนึงเขาแลนลงตอนนาทีนึงอ่ะ
เราเราต้องลงขยับใกล้กว่านี้ตอนสองนาทีอ่ะเราเรามากันครบแล้วใช่ไหมคะทำไมดูคนน้อยจังวะ อันนี้คือทั้งหมดแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคนี่คือทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ลุงลุงฮานอยู่ไหน
ใจชื้นจัดเลย
เดี๋ยวนะลุง
เขาเยอะ
ลุงหวานน้อยอะ
เฮ้ยลุงลุงหวานอยู่ไหนอะ
ลุงหวานน้อยไปไหนอะอยู่ในพุ่มนั่นป่ะน่ะ
ไม่ไปรอจนเหนื่อยแล้ววะ
เดี๋ยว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 แฮมไปตามเอง
เขาไม่นี่กันหรือเปล่าทำไมเขาไม่ตีกัน
โทรไหมโทรโทร
โทรโทรก็ได้
เขาจะเอาวินาทีสุดท้ายเลยไง
เด๋อเด๋อหรือลุงฮานมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วถ้าถ้าสมมติว่าเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งนาทีอ่ะพี่เราไปตรง
ตรงธงเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตรงตรงต้นไม้ข้างหน้าเราอะต้นแรกอะ
ใช่ครับ
ค่อยๆขยับไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราวิ่งเราไม่ทัน
ทันใช่ไม่ทัน
เนี่ยเหลือประมาณนาทีครึ่งอ่ะ สั่นบ่ทันแน่นอน
หลังเนินนั้นซุกี้อยู่ไหนโอ้ซุกี้อยู่ไกลจัด
เนี่ยนาทีวัดใจจัด
ขวาเราของใครขวามือเนิน
เราเราค่อยๆเดินค่อยๆเดินลงมาก็ได้ค่อยๆเดิน
สนใจคนอื่นเลยนะแบบเบิ้งธงอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า แต่ระวัง ไดมอนด์เซฟมามาหลอยนะ
ใช่
ไดมอนด์เซฟอยู่ขวานะ
ไดมอนด์จะเข้าหลังนะ
ถ้ามีคนเข่าเข้ากับบตีนะหนีอย่างเดียวนะหนีไปธงอย่างเดียวนะ นาทีหนึ่งแล้ว จังจังไรเอ็มทีเฮดก็ต้องลง
ต้นไม้ต้นไม้
เหลือหนึ่งนาทีว่ะ
ไม่น่า
ถูถูกระจกป่ะลงป่ะลงละป่ะวิ่ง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 ลงมาครับลงมาลงมาลงมา ตามแฮมตามแฮมตามแฮมหน่อย
อย่าแตกแถวตามแฮมตามแฮม
เต็มเลยหมีไม่ลงหมีไม่ลง หัวละ
เขาสนใจแต่ข้างหน้าตอนนี้เขาสนใจแต่ข้างหน้าไดมอนด์เซฟน่าจะเข้าน่าจะเข้าหมีเลยเราเราเอาธงเราเอาธงเราอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ้อมซ้ายดักเลย
สุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
วิ่งวิ่งดักดักธงเลยครับไม่ต้องสนใจคนอื่นเลย ฉีกซ้ายเลยฉีกซ้าย
เอาเลย
ห้าสิบวิ
ขอเก็บตัวชุบเพื่อนหน่อยครับจะตีจะเก็บตัวชุบเพื่อนอย่าตี
วิ่ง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  ระวังระวังออกวงพี่โป้ระวังออกวง ระวังมีคนไม่เคยมีใครรักกูขนาดนี้มาก่อนในโลกโอ้
เอาออกวงนะ วนกลับมา
มีลีมีลีหน่อยมีลีเพื่อนเนาะ
จูวิ่งจูจู จูวิ่ง จูวิ่ง
จูวิ่งออกมา
เออคือเหี้ยหัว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 กูหัวกู เก็บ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 
จูวิ่งน้องจูวิ่งจูต้องสู้จู
ที่เหลือยัดเลยมี
วงเอาวงเอา
ไอ้เหี้ยวงโอ้เหี้ยอยู่ไหน
โอ้โหออกวง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
วิ่งกลับไปตรงกลาง
โทษพี่โทษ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 
อิน อินฟินิตเก็บอยู่นะ ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ได้เหี้ยสองคน
อะไรกันครับเนี่ย
เพื่อนดู